เพื่อข้าม เวทนาขันธ์ เวทนา คืออารมณ์ อารมณ์ของกาย หรืออาการของกาย มีเพียงสองอย่าง คือสุข กับทุกข์ อารมณ์ของจิต มีสามอย่าง คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกข อทุกขมสุข เวทนา คือมีสุข มีทุกข์ และมีเฉยเฉย เวทนาทางกาย เราจะพูดว่าเป็น อารมณ์ของกาย ก็ไม่ใช่เท่าใดนัก ควรที่จะพูดว่าเป็น อาการ หรือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นทางกาย ทางร่างกาย เป็นสัจธรรมอันหนึ่ง เป็นของจริงอันหนึ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ ไม่รู้ความหมาย ในตัวของมันเอง ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส เป็นอนัตตา คือเป็นสิ่งที่มีอยู่ แต่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ร่างกายนี่เป็นอนัตตาเป็นสัจธรรม ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ถามแขนถามขาดู มันก็ไม่ตอบว่ามันเป็นแขนเป็นขา เป็นตนเป็นตัว ถาม ความเจ็บความปวด ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย มันก็ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองว่ามันเจ็บมันปวด เพราะว่ามันเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ร่างกาย หรือเวทนาทางกาย เป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เป็นไปตามธรรมชาติ ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ที่เกิดขึ้น นะแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ส่วน อารมณ์ทางใจหรือทางจิต จิตเป็นนามธรรม มีอารมณ์มีเวทนาทางจิต เวทนาที่เกิดขึ้นกับจิตนั้น ก็ได้แก่ สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย เมื่อจิตไปผัสสะสิ่งใด ก็จะเกิดอาการขึ้น อาการเป็นสุข อาการเป็นทุกข์ หรืออาการเฉยๆ อาการ ก็คือเจตสิก เป็นพวกนิวรณ์ห้า สุขก็จะชอบใจไม่ชอบใจ ทุกข์ก็จะไม่ชอบใจ อารมณ์ เหล่านี้ เมื่อสุขทุกข์เกิดขึ้นมันจะเร็วมากเป็นกิเลสตามนอน จะเกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมาให้เราเห็นเลยทันที เมื่อจิต ไปรับรู้สิ่งใด เป็นสุขก็ชอบใจรักใคร่ พอเป็นทุกข์ ก็โกรธเกลียดไม่ชอบใจ นี่คืออารมณ์ทาง จิต เกิดขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นว่าสองอย่างนี่ มันคนละส่วนกัน จิตเป็นผู้รู้ที่ไม่มีวันตาย ไม่มีวันดับ อารมณ์ก็เกิดขึ้นทุกครั้งที่จิตนั้นไปรับรู้สิ่งใด และภายในจิตนั้นก็จะมีอวิชชา คือความหลง ปกคลุมจิตเอาไว้ เมื่อจิต เกิดอารมณ์ใดขึ้นมา อวิชชาก็จะ หลง พาจิตหลง ว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นจิต หรือเป็นเรา เป็นของของเราเป็นตัวเรา เพราะว่าเราหลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าจิตคือเราเราคือจิต จิตรู้สิ่งใดก็ว่าเรารู้ จิตได้ยินก็เรียกว่าเราได้ยิน จิตเห็น ก็ รู้ว่าเราเห็น จิตรู้ก็ เรียกว่าเรารู้ นี่คือความหลงว่าจิตเป็นเราเราเป็นจิต เพราะฉะนั้นเมื่อจิต กระเพื่อมเกิดอารมณ์ใดขึ้นมา ก็จะหลงทันทีว่าเราเป็นไปตามอารมณ์นั้น เมื่อเรามาดูสองอย่างสองชนิดนี้มันจึงแตกต่างกันมากเหลือเกิน ระหว่าง เวทนาขันธ์คือร่างกาย ความเจ็บปวดของร่างกาย สภาวะของร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วย กับร่างกายเรานี่ ทั้งสองเป็นสัจธรรมล้วนๆไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง แต่ถ้าเรามาดูที่จิต จิตเป็นผู้ที่ไม่มีวันตาย มีอารมณ์เกิดขึ้นอารมณ์โกรธอารมณ์โลภอารมณ์หลง นะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างจึงไม่สามารถที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยึดหมายว่าเป็นอันเดียวกันได้ นะ ให้ท่านสังเกตให้ดี ขณะที่เรามีความเจ็บปวดเกิดขึ้นเช่น เวลาเรานั่งสมาธินานๆ ขาของเราก็เจ็บปวด ขาเจ็บปวดก็เป็นสภาวะของร่างกาย เป็นสัจธรรม เป็นอนัตตาคือไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เจ็บปวดแล้ว มันก็จะดับเป็นคือสลายเป็นถ้าเรา เหยียดขาออก ความเจ็บปวดนั้นก็จะหายไปเกิดดับได้ จิตเราเป็นผู้รู้ เมื่อจิตไปรู้ความเจ็บปวดที่ขา จิตก็จะกระเพื่อม คือจิตก็จะเกิดอารมณ์ขึ้นที่จิต ทำให้จิต เป็นทุกข์ อวิชชาที่มีอยู่ในจิต จึงหลงปรุงแต่งว่าเราเป็นทุกข์ หลงว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นเรา เป็นของของเราคือเป็นขา เป็นจิต นะแต่ที่จริงแล้วมันแยกกันคนละส่วน ถ้าเราใช้สติปัญญาให้ดีแล้วสองส่วนนี้ต่างอันต่างจริงไม่เกี่ยวข้องกัน นะมีแต่เพียงอวิชชาเท่านั้นที่หลงว่า สองส่วนเชื่อมโยงกัน นะ ขณะที่เกิดความเจ็บปวดก็ไม่ได้เจ็บปวดที่จิตมันไปเจ็บปวดที่ขาเป็นสภาวะของ ร่างกายไม่ใช่เป็นอารมณ์ของจิต เพราะฉะนั้นจงเข้าใจว่า สภาวะของกายกับอารมณ์ของจิตมันต่างอันต่างจริง อย่าไปหลงว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะถ้าเราพิจารณาให้ดีแล้ว ให้เห็นชัดแล้ว เราจะไม่มีวันหลง เวทนาที่กายกับเวทนาที่จิตเลย เมื่อเกิดความเจ็บปวดขึ้น มากน้อยเพียงใดที่ร่างกาย จิตของเราก็จะไม่หลงว่า เป็นเราเป็นของของเราเลย จะเห็นชัดเจน เหมือนกับ ลูกแฝด ลูกแฝด สองคน ถ้าเรารู้ชัดว่า นายก เป็นรูปลักษณะอย่างนี้ นิสัยเป็นอย่างนี้ นายขอเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ นิสัยเป็นอย่างนี้ ต่างอันต่างจริง เมื่อเรามาพบลูกเรา ทุกครั้งเราจะไม่หลง นายกเป็นนายขอนายขอเป็นนายกเลย เราจะเห็นชัดเจน นะไม่สามารถที่จะรวมกันได้เป็นคนคนเดียวได้นะต่างอันต่างจริงก็จะไม่หลงเลย แต่ถ้าหากเราไม่รู้ชัด ว่าสภาวะธรรมหรืออาการของร่างกาย กับอารมณ์ของจิต ไม่ชัดเจนแล้วเหมือนกับคนคนอื่น มองเห็นลูกแฝดเราไม่ชัดเจนแล้วก็จะหลงได้ หลงว่านายกเป็นนายขอนายขอเป็นนายกได้ เพราะฉะนั้นการพิจารณาเพื่อที่จะ ปล่อยวางเวทนาขันธ์ ข้ามความเจ็บปวดของร่างกายได้ เราต้องพิจารณาแยก แยะให้ละเอียดให้ถ่องแท้ เป็นการแยกกายแยกจิตออกคนละส่วน การเกิดสภาวะธรรมก็เกิดคนละส่วน คนละอัน สภาวะธรรม ก็เกิดที่กาย อารมณ์ก็เกิดที่จิต ไม่สามารถที่จะรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ เมื่อเห็นชัดเช่นนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะปล่อยวางเวทนาขันธ์ได้ อย่าง เป็นอัธยาศัยต่อไปไม่มีวันลืมต่อไป ซึ่งเราเรียกว่า ข้ามเวทนาได้ เป็นอัธยาศัย ก็จะผ่านพ้นเป็น พระสกิทาคามีได้ เต็มตัว